ข้างล่างไม่หลุดลงมาเนี่ยก็คือใช้ได้เรียบร้อยแล้ว อุ้ยตายหล่น เจ็บอ่ะ พลีชีพขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โชแชงนะคะ สวัสดีตาวทุกคนพบกับโชแชงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาแกะของที่อยู่ในนี้ ซึ่งมันก็คือ ฟิกเกอร์คานาโอะนั่นเองคานาโอะแกะคานาโอะไป ก็คือกล่องใหญ่มากนะคะ นี่ยืนเทียบหนึ่งกลุ่ม รู้ว่าสวยไม่เท่าแต่ก็เทียบเนาะ โอเค step แรกนะคะ เราก็จะต้องประกอบปราณก่อนแบบนี้เลย มันก็จะประกอบไปด้วยชิ้นที่มีดาบอันนี้ ดาบ แล้วก็ชิ้นที่ไม่มีอะไรเลย เป็นชิ้นปราณเปล่าๆมีดอกไม้ประปราย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นที่ เห็นได้ชัดว่าจะมีไม้ตรงนี้นะคะ ทุกคนโค้งๆมีไม้นี่ เริ่มจากชิ้นที่มีดาบแบบนี้นะคะ นี่ชิ้นที่มีดาบ แล้วก็เป็นชิ้นที่ไม่มีอะไรเลย โดยที่ชิ้นที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมี4รูเนาะ ก็คือรูบน รูล่าง แล้วก็2รูตรงนี้ เวลาเราประกอบเนี่ยก็คือให้มองรูบนที่อยู่ตรงขอบนะคะ จะเป็นรูตรงนี้ เอาชิ้นที่มีดาบออกมา เสียบเข้าไปเลย มันจะมีล็อก เสียบเข้าไป ตรงเนี้ยมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะมันจะหาล็อกค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ถ้าเราเจอล็อกแล้วเนี่ย พอเสียบปุ๊บมันจะลงไปเลย แล้วล็อกมันก็จะแน่นด้วย อันนี้ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าเราประกอบแบบถูกเนี่ย มันก็จะไขว้กันแบบนี้ จุดที่เราประกอบก็คือตรงนี้นะคะ นี่ หมุนหมุน อุ้ยผ้าคลุม step ต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้มข้น ดังนั้นเราจะต้องทำสิ่งที่สำคัญมากๆก่อน นั่นก็คือ ถอดผ้าคลุมนั่นเอง มาลุยต่อกันเลยดีกว่า โอเค มันหนักมากเลยทุกคน ก็คือชิ้นต่อไปที่เราจะต้องประกอบนะคะ เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะปราบเซียน ดังนั้นเราจะต้องโฟกัสแล้วก็ระวังหลายๆจุดมากๆ ก็คือชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่มีไม้เนี่ย ด้านที่มีไม้นะคะ จะอยู่ข้างล่าง แล้วมันก็จะมีเข็ม เป็นอะไรยื่นๆออกมาตรงนี้ ต้องระวังหักมากๆเลยนี่ วิธีประกอบนะคะ ก็ ง่ายมาก ไม่ง่ายสิ ก็คือเราจะต้องวางชิ้นที่มีไม้นะคะ ไปไว้บนโต๊ะแบบนี้ วางยังไงก็ได้ตามที่เราถนัดเลย แบบนี้ ให้ไม้อยู่ข้างล่าง เสร็จแล้ว ทุกคนจะต้องสังเกตตรงปลายของตัว X นี้ จะต้อง ไขว้บนไม้แล้วปลายสุดเนี่ยจะต้องอยู่ใต้ปราณแบบนี้ แล้วก็ มันจะมีรูให้เสียบ เราจะต้องคลำหารูเอาเอง ซึ่งเป็นจุดที่แบบค่อนข้างยากสำหรับชิ้นนี้นะคะ เราจะต้องคลำหารูข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ ประกอบเข้าไปกับข้างบนตรงนี้นี่ เดี๋ยวมันก็จะมีล็อกของมันเอง แต่อาจจะต้องใช้เวลาคลำหานิดนึงนะคะ โอเคทุกคน ถ้าสมมติเราประกอบเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หมุนตาม step ชับๆ วิธีดูว่าเราต่อแบบเรียบร้อยหรือยัง แข็งแรงพอหรือยังนะคะ ก็คือใช้มือเดียวจับอันตรงกลางแบบนี้เนาะ แล้วก็ลองปล่อยอีกข้างหนึ่งดู ถ้าสมมุติจับแล้วข้างล่างไม่ตกเนี่ยก็คือแข็งแรงแน่นพอแล้ว เราไปต่อ step ต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคน ก็คือเราได้ทำการเตรียมฐานอันหนักอึ้งอันนี้ ไว้แล้วนะคะ นี่ฐานมันหนักมากเลย แต่ว่าข้างล่างฐานเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเลข serial number ของพวกเราไว้นะคะ ก็คือโมเดลตัวนี้เนี่ยผลิตทั้งหมด 520 ตัวของโชแชงนะคะ เป็นตัวที่ 382 ซึ่งเราสามารถเช็คได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเจ้าเข็มตัวนี้เข็มรูปคานาโอะอันนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีบอกไว้ว่าเราได้เลขอะไร คือได้เลข 382 นะคะ นี่มาเริ่มกันประกอบกันเลย สิ่งแรกที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือเจ้า ท่อนไม้เป็นเหมือนแบบตัว L นิดนึงเนาะ ตัว L เฮนี่นะคะ คือเดี๋ยวเราจะต้องประกอบมันตรงข้างๆโมเดลเนาะ เพื่อจะได้เอาปราณลงอย่างสมบูรณ์และง่ายดาย นี่นะคะ มันจะมีรูข้างๆแบบนี้ประกอบเข้าไปเลย ทุกคนจะสังเกตว่าไม้ตรงนี้นะคะ มันจะมีแบบเหมือนร่องๆรูๆนิดนึง เพราะว่าเวลาเราประกอบกับปานเนี่ยมันจะต้องทำให้มันพอดีเนาะ หมุนกลับมาค่ะทุกคน หมุนให้มันเป็นข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็ยกส่วนที่เป็นรู ของปราณอันนี้นี่รูตรงนี้นะคะ มันจะมีรู2อันติดกันเนี่ย เอามาทำให้มันพอดีกับตรงมือที่พนมอยู่นะคะ นี่แบบนี้ เราก็จะประกอบได้อย่างเรียบร้อยและง่ายดายพอประกอบปานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู มันหนักมากเลยทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาประกอบหิน2ก้อนกันนะทุกคน เขาให้มา2ก้อน คือมันจะอยู่ข้างหลังของโมเดล นี่นะคะ ชุบ ตรงฐานเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าจะมีอะไรยาวๆตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นหินก้อนที่ยาวๆ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยตรงฐานกับฐานเนี่ยมันจะต้องประกอบกันได้นะคะ นี่ ถ้าใส่ลงล็อกเนี่ยมันจะมีเสียงกึกเหมือนเป็นเสียงแม่เหล็กดูดเนาะ เพราะฐานมันเป็นแม่เหล็กด้วย ต่อไป หมุนมาอีกนิดนึง เราจะเจอรูที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ประกอบเข้าไปให้ตรงเลยนี่ เรียบร้อย เราก็จะมาประกอบพวกส่วนเล็กส่วนน้อยพวกนี้กันเนาะ ก็คือจะมีใบบัวแล้วก็มีดอกบัวพวกนี้นะคะ
泥だらけの走馬灯を見よう。こわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに空にらんでも Staring in the sky 変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ。強くなれる理由を知った僕を。
ประกอบชิ้นส่วนเล็กน้อยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหมุนกลับมาที่เดิมก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาน้องคานาโอะวางไปเลย โอเคค่ะทุกคนใน part ของคานาโอะนะคะ ก็จะประกอบด้วยส่วนตัวเนาะ จะให้น้องเป็นตัวมาแบบนี้เลย แล้วก็เป็นปลอกดาบ นี่นะคะ ปลอกดาบ สวยมาก ความพิเศษของโมเดลคานาโอะตัวนี้นะคะ มันจะมีหัวให้เปลี่ยน2หัวก็คือหัวแบบที่ตอนต่อสู้เนาะก็จะเป็น เปื้อนผ่านสงครามผ่านศึกมานิดนึง แล้วก็หัวแบบน้องตอนปกตินะคะ normal นี่เป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบปลอกดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการประกอบพาดหัวนั่นเอง เดี๋ยวจะใช้เวอร์ชันปกติก่อนเนาะมา วิธีใส่ก็คือประกอบเข้าไปเลยน้องจะหันข้างแบบนี้นี่ เห็นไหม แต่หัวเวอร์ชันนี้นะคะ เราได้โชว์ไปใน TikTok เรียบร้อยแล้วเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นอีกหัวหนึ่ง ถอดออก ดูโหดไปไหมนะ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นหัวตอนมังงะตอนสุดท้ายเลยเนาะ ไปประกอบกัน เดี๋ยวเราจะมาทำการอัญเชิญฐานหนักกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวบรวมพลัง อุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบน้อง ดอกบัวตก เอาไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปประกอบตัวน้องกัน แต่จะต้องทำการ ดึงมือคานาโอะออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอามือของคานาโอะนะคะ ไปเสียบที่ดาบแบบนี้ แล้วก็เอาตัวน้องตามไปนะคะนี่ แล้วเราก็ได้ทำการต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ โอเค กระบวนท่านี้นะคะ เป็นตาบุปผากระบวนท่าสุดท้ายของคานาโอะเนาะ ก็จะ เป็นแบบนี้เลยชมๆโอ๊ย ทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติไม่มีใครลนลานแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะทุกคนสำหรับน้องคานาโอะ Magic Cube ตัวนี้นะคะ โชแชงได้มาในราคาประมาณ 10,500 บาทถ้วนนะคะสำหรับร้านที่ซื้อหรือพรีออเดอร์มาเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้โพสต์ แล้วก็ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะหาพร้อมส่งได้บ้างแล้วแหละ อาจจะอัพราคาไปอยู่ที่ประมาณ 12,000 15,000 18,000 แล้วแต่ว่าเราจะเจอถูกแพงแค่ไหนนะคะ แต่สำหรับ โชแชงซึ่งสะสมพวกโมเดลพวกนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันคุ้มนะสำหรับที่เราซื้อมาเพราะว่า detail มันเยอะมากแล้วก็วัสดุมันเยอะมากๆด้วยค่ะทุกคนดูจากพวกรายละเอียดอะไรพวกนี้ก็คือมันดีมากมันดีต่อใจจริง ๆ แบบ ได้มาแล้วต้องดมอ่ะคือต้องดมต้องบูชาควรค่าแก่การบูชามากเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ โชแชงคงต้องขอตัวลาไปกอดน้องนอนก่อนนะคะ ก่อนจะไปจะทำหน้าเหมือนน้องให้ดูหนึ่งครั้ง 1 2 3